ครับ จะเดินทางท่องเที่ยวต้องแต่งรถไหมนะครับ อันนี้ก็เป็นคำถามที่มีเข้ามาครับ แล้วก็ มีเข้ามาบ่อยนะครับก็มาตอบนะครับ เพราะว่าวันนี้มีคำถามนี้เข้ามาแล้วบางก็ไม่รู้จะคุยเรื่องอะไรนะ ก็มาตอบซะเลยนะครับว่า มันก็ไม่จำเป็นหรอกครับจริงๆก็ไม่ต้องแต่งก็ได้นะ หรือจะแต่งก็ได้ แต่ว่า คือจะแต่งก็ให้มันเป็นการแต่งจริงๆนะครับ แต่งแปลว่าอะไรท่านต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนะครับ ว่าแต่งแปลว่าการทำให้ดีขึ้นงามขึ้นนะครับ ตามอนิวาตามพจนานุกรมนะ ดังนั้น ถ้าท่านจะแต่งก็ต้องให้มันเป็นการแต่งจริงๆนะครับ คือทำให้มันดีขึ้นให้มันงามขึ้น ไม่ใช่ไปทำให้มันแย่ลงนะ เช่นระบบเขาเคยมีดีๆ ก็ไม่ไปตัดมันออก อย่างนั้นก็ไม่เรียกว่าแต่งครับ มันเรียกว่าทำพังนะ หรือว่าเขาก็รถเขาก็สวยๆอยู่แล้ว แต่ท่านเอาอะไรไปติดให้มันไม่สวย นะ มันก็ไม่สวยอ่ะมันก็ไม่งามขึ้น ก็ไม่เรียกว่าแต่งนะครับ ช่วงล่างก็เหมือนกันอย่างโชคอย่างอะไรอย่างเงี้ย ถ้าท่านเอาโชคที่ดีกว่า ที่เขาติดมาจากโรงงานใส่ มันก็เป็นการแต่งนะครับ ก็ควรทำนะ เพราะว่ามันดีขึ้นงามขึ้นนะ แต่ถ้าท่านเอาโชคบ้าๆบอๆอะไรไม่รู้มาใส่ แล้วมันก็ไม่ได้ดีกว่าของเดิม มันก็ไม่เรียกว่าแต่ง มันก็ ไม่ควรทำครับนะ แต่งเครื่อง ก็ถ้าทำให้มันดีกว่าเดิม ก็แต่งก็ดีครับนะ แต่ว่าก็ไม่ต้องแต่งก็ได้นะ แต่ในข้อแม้นะครับ เน้นย้ำว่าในข้อแม้ว่ามันต้องเป็นการแต่งนะครับ คือการทำให้มันดีกว่าเดิม ไม่ใช่ของเดิมมันดีๆ แล้วไปทำให้มันพังนะ หรือไปดัดแปลงอะไรจนมันพิกลพิการ หรือว่าดัดแปลงอะไรที่มันไม่เข้าท่านะครับ อย่างนั้นก็อย่าไปทำนะ เพราะมันไม่เรียกว่าแต่ง มันเรียกว่าทำให้พังนะพอมันพังก็ไม่เป็นไงเสียเงิน แล้วก็คุณนายก็บ่นนะครับนะ ก็ไม่ต้องไปแต่งนะถ้ามันไม่เรียกว่าแต่งก็ไม่ต้องไปแต่งนะครับ ถ้ามันไม่ใช่การแต่ง แต่งอะไรดี โชคครับเอาโชคก่อนเลย โชคดีๆสักชุดหนึ่ง ก็สำหรับกระบะ PPV ก็ตามแต่เงินท่านน่ะ ท่านมีเงินเท่าไหร่ล่ะ นะครับ ส่วนมากก็ พยายามเอาโชคแก๊สนะ อย่าเอาโชคน้ำมัน อย่าเอาโชคน้ำมันหนืดๆแข็งๆอะไรนะไม่ได้เรื่องครับไม่ได้เรื่องนะ มันจะ โชคน้ำมันเนี่ยปัญหาของมันเนี่ยคือมันจะเป็นฟอง พอมันเป็นฟองเนี่ยท่านวิ่งไปสักพักหนึ่งมันจะเป็นฟองแล้วคราวนี้มันจะไม่ค่อยดืดไม่ค่อยหนืดละนะ แล้วตอนมันยังไม่เป็นฟองเนี่ย มันก็บางเจ้าเขาก็ออกแบบเผื่อมานะ มันก็เลยกระเทือนดึกตักตึกตักตึกตักนะดังนั้นโชคก็พยายามอย่าเอาโชคน้ำมันนะครับ เอาโชคแก๊ส แล้วก็ อย่าให้มันพิสดารอะไรมากนะ คืออย่าให้มันแข็งมากอะไรโอ้ มันขับไม่ได้ครับโชคเดี๋ยววันหลังบางจะเล่าจริงๆเล่าไปหลายรอบแล้วว่าโชคเนี่ยมันแปรผันตามความแข็งของสปริงนะครับมันไม่ได้เกี่ยวกับอย่างอื่นเลยมันแค่แปรผันตาม ความแข็งของสปริงสปริงแข็งโชคก็ ต้องหนืดนะครับเพื่อหยุดการเต้นของสปริงนะหน้าที่มันแค่นั้นนะ แล้วก็ เอาโชคแก๊สนะ ราคาก็สัก 2-3 หมื่นนะครับ <laughs> ประมาณเนี้ยจะได้เรื่องนะหรือโชคแก๊สที่เป็น <coughs> ไม่ค่อยแพงก็อย่างที่บางชอบแนะนำนะครับไอยี่ห้ออะไรที่คนเขาชอบบ่นๆด่าๆกันนะแต่บางว่ามันก็ดีนะไม่แพงด้วยตัวสีดำก็ 7-8 พันนะครับชุดหนึ่งตัวสีทองก็ประมาณไม่ถึงหมื่นนะ 9,000 9,000 ถึง 11,000 ประมาณหมื่นบวกลบแล้วกันนะครับอันนั้นก็เป็นของ เรียกว่าแทบจะ ราคาถูกอ่ะเมื่อมันก็ราคาพอๆกับของเบิกห้างนะแต่ บางชอบนะแล้วมันกลายเป็นโชคที่บางชอบที่สุดนะชอบมากกว่าชุดละแสนนะครับ เพราะว่ามันดีอ่ะ แต่ก็แล้วแต่ท่านนะแต่ถ้าท่านอยากให้มันแบบมีหน้ามีตาหน่อยก็ไม่รู้ทำไมนะทำไมเราจะต้องอวดกันเรื่องโชคนะอยากให้มีหน้ามีตาหน่อยก็ชุดหนึ่งสัก 30,000 ขึ้นนะครับหรือชุดละแสนก็ได้นะใส่ไปแล้วโอ้โหโคตรหล่อเลยนะไม่มีใครเห็นนะแต่ หล่อเหลือเกินนะเพราะว่าโชคชุดละแสนอ่ะ ขับก็งันๆแหละ เครื่องนะครับ เครื่องก็บางได้เรียนบ่อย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 นะครับว่า สำหรับกระบะและ PPV เนี่ยท่านก็ไม่ต้องทำอะไรมันมากหรอกครับนะก็กล่องดันรางกล่องคันเร่งไฟฟ้าหรือไอ้กล่องพ่วงนะครับยี่ห้อนั้นแหละนะครับมันก็มีอยู่ยี่ห้อเดียวแหละนะยี่ห้ออื่นเขาไม่ค่อยมีเขาไม่ค่อยอย่าไปทำเลยไม่รู้จักนะ คือก็รู้จักกันแหละแต่ว่า มันไม่ค่อยได้ความนิยมนะครับเอาที่มันง่ายๆ แต่บางว่าง่ายสุดก็ดันรางกับคันเร่งไฟฟ้าแค่นี้ก็พอแล้วนะแค่นี้ก็ แตะ200ม้ากันแล้วนะครับแล้วก็เทอร์โบอะไรก็ไม่ต้องไปทำแล้วครับรอมันพังพังก็ค่อยไป up นะ up ใบใหญ่ up อะไรก็ว่ากันไปนะ up ก็ ประมาณ10,000 กว่าบาทนะครับ10,000 กว่าก็ประมาณนั้นแหละประมาณ10,000 กว่าบาทนะเอาไปซ่อมแล้วก็ up ไปสักทีเดียวเลยนะก็บอกแล้วว่าทำที่ไหนนะครับไม่ต้องพูดมากเพราะว่าไม่ได้สปอนเซอร์นะครับ ได้สปอนเซอร์ถ้ามันห่วยบังก็ไม่พูดนะครับ <laughs> ไม่ต้องมาให้นะ ก็ เอาประมาณนี้มันก็เพียงพอกับการเดินทางแล้วครับแล้วถ้าไม่ใส่คันเร่งไฟฟ้าไม่ใส่ดันรางไปได้โอ้ไปได้สิครับมันก็รถเขาก็ไปกันได้ทั่วประเทศนะครับมันจะใส่ไอ้กล่องอะไรแต่งอะไรกันสักกี่คันส่วนมากมันก็เดิมๆนั่นแหละเขาก็ไปกันได้ถมเถครับไม่ต้องคิดอะไรมากไม่อยากใส่ก็ไม่ต้องใส่ครับนะ ไม่ต้องทะเลาะกันนะครับว่าใส่แล้วมันยังไงอยู่ไม่มีประโยชน์ครับไม่อยากใส่ก็ไม่ต้องใส่แต่ถ้าอยากใส่อยากจะแต่ง อยากได้สัก200 ม้าขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็นั่นแหละครับกล่องคันเร่งไฟฟ้ากับกล่องดันรางก็พอแล้วนะ กล่องแล้วก็กรอง ก็ถ้าท่านขยันเปลี่ยนก็ท่านก็ใช้กรองแท้นะครับไปแต่ถ้าท่านเครียดเปลี่ยนบ่อยๆไม่ค่อยขยันเปลี่ยนก็กรองผ้ากรองอะไรก็แล้วแต่นะ ของไทยของฝรั่งอะไรก็ได้นะครับมันก็ คือกันนั่นแหละบางไม่เห็นมันจะพังเลยนะไอ้พังๆนี่คือมันไม่ล้างมันไม่ล้างเลยแล้วก็ไม่เปลี่ยนเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็พังนะครับกรองอะไรมันก็พังนั่นแหละ แล้วก็ ท่อเนี่ยถ้าท่านเดินทางไกลนะครับบางอยากจะบอกว่าอย่าไปทำเลยแม่งหนวกหูนะหนวกหูน่ารำคาญนะครับไอเราขับแบบปื๊ดป๊าดปื๊ดป๊าดอยู่แถวบ้านนะมันก็เพราะดีนะ มันแต่พอเดินทางไกลเนี่ยมันอื้ออึงอึงอึงงังงังงิงโอ้ย เวียนหัวนะร้อยร้อยทั้งร้อยที่บางเห็นมานะครับไม่ว่าจะท่อไทยท่อนอกท่อญี่ปุ่นท่ออะไร ข้างทางก็สุดท้ายก็ถอดออกใส่ท่อเดิมครับเพราะว่ามันไม่ดังนะขับทางไกลสบายก็เราจะเดินทางไกลอะครับแล้วเรา มันไม่ไหวนะนั่งทนฟังเสียงท่อเนี่ย3 ชั่วโมง5 ชั่วโมง10 ชั่วโมงไม่ไหวนะเวียนหัวมันเพลีย ล้านะพูดกันก็ไม่ค่อยได้ยิน อะไรกัน เบรกก็ผ้าเบรกเดิมผ้าเบรกศูนย์ก็ได้นะครับหรือผ้าเบรกอะไรก็ได้นะไม่ค่อยต่างกันหรอกนะ มันจะเกรดอะไร R เกรด R เกรด M เกรด Z เกรดอะไรคือกันนั่นแหละรถมันก็วิ่งได้แค่นั้นน่ะนะมันก็เบรกได้แค่นั้นแหละนะครับไม่ใช่ว่าโอ้ ไปใส่ ผ้าเบรกเปลี่ยนแค่ผ้าเบรกแล้วมันจะเบรกเป็นโหเหมือนซุปเปอร์คาร์จานเซรามิกอะไรอย่างนั้นมันก็ไม่ใช่นะ ไม่มีผลอะไรเลยไม่ได้รู้สึกอะไรเลยไม่ได้บังไม่ได้รู้สึกอะไรด้วยเลยนะกับไอ้ผ้าเบรกเนี่ยมีแต่ความรู้สึกว่าบางยี่ห้อบางรุ่นเนี่ยมันห่วยกับของโรงงานอีกนะแพงด้วยนะ ดังนั้นนะถ้าไม่รู้คิดอะไรไม่ออกไม่ต้องทำแล้วครับก็ใช้ของเบิกห้างไปนะง่ายดีหรือไม่ก็ของอะไรก็ได้ที่หาได้มันไม่แย่หรอกครับนะแล้วมันไอ้ที่ว่าดีๆมันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไร แล้วอะไรอีกล่ะ รถมันก็ มีแต่งอยู่ประมาณนี้นะครับติดกล้องหน้าหลัง ดีไหมก็ติดก็ดีครับก็ดี อันนี้ก็ไม่เรียกว่าการแต่งก็มันจะเรียกการแต่งก็ได้นะ ติดอันนี้น่าติดมากครับ ไอ มาตรวัดที่มันต่อกับช่อง OBD2 นะครับ ก็เรียกว่า Smart Gauge หรือจะเรียกอะไรก็แล้วแต่นะอันนี้ติดไว้ดีนะท่านก็สามารถตั้งเตือนความเร็วตั้งเตือนน้ำหล่อเย็นตั้งเตือนรอบตั้งเตือน แบตเตอรี่ตั้งเตือนอะไรได้เนี่ยท่านก็ตั้งไว้สิอย่างสมมติปกติรถท่าน มันอยู่90องศาท่านอาจจะตั้งไว้100องศาถ้ามัน100องศาเนี่ย ก็ให้มันปี๊ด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 เตือนขึ้นมา ก็แสดงว่ามันชักจะผิดปกติแล้วเพราะมันขึ้นไปตั้ง100องศาไปตั้ง10องศานะจาก90เป็น100เนี่ยก็มันน่าจะมีอะไรผิดปกติแล้วจะได้เบาๆนะครับเบาก่อนที่มันจะพังมาก หรือว่าตั้งความเร็วก็ได้ มันมีด่านก็ตั้งไว้115นะครับยังไงก็ไม่เกินหรอกนะครับพอ115มันก็ปี๊ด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 ขึ้นมาตั้งรอบก็ได้นะถ้าเอาสัก 4,000 รอบให้มันปี๊ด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 ขึ้นมาก็ กดเปลี่ยนเกียร์นะ ก็ได้เหมือนกัน แต่เอาจริงๆมันกดไม่ทันนะแม่งรอบแม่งปาดฟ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 าด แม่งปี๊ดตลอดตลอดเลยนะจนเกียร์3เลยนะเกียร์3ขึ้นเกียร์4นู่นมันถึง จะไม่ปี๊ดนะ ฉะนั้นเกียร์1 2 3นี่โหรอปื๊ดปื๊ดปื๊ดอย่างเงี้ยนะแม่งก็ปี๊ดอยู่ตลอด แต่งฟิล์มก็คงติดกันทุกคนแหละแต่บางจะบอกว่าฟิล์มเอาดีๆหน่อย ฟิล์มมันมีผลนะกับรถโดยเฉพาะรถ PPV เนี่ยฟิล์มมีผลนะครับผลเยอะเลยนะฟิล์มดีๆมีผลจริงๆนะ แล้วก็แต่งไฟสปอตไลท์ไหม ก็ บางก็ว่ามันดีนะแต่บางก็ไม่เอาอ่ะบางขี้เกียจมีปัญหากับเจ้าหน้าที่นะครับเดี๋ยวอย่างนั้นอย่างนี้ไม่เราไม่ติดแม่งเลยดีกว่าเพราะว่าถนนมันก็สว่างพอนะครับ อะไรอีกอ่ะ ก็เอาตกแต่งความสวยงามภายในอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่ท่านชอบนะเอาตุ๊กตาอะไรไปวางก็ได้นะครับหรือจะพระพุทธรูปหรือจะ พวงมาลัยหรือจะเอาไปเขียนยันเขียนอะไรก็แล้วแต่ท่านชอบท่านว่าสวยก็แล้วแต่นะครับ ก็ทำได้ท่านจะปูพรมมีคำถามเข้ามานะครับว่า พรมปูพื้นใช้แบบไหนดีอยากได้แบบสีอย่างนั้นอย่างนี้ก็แล้วแต่ท่านชอบครับว่าก็ชอบอันไหนก็ซื้ออันนั้นแหละครับนะมันไม่ได้ทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงอะไรกับวิศวกรรมของรถนะ ล้อแม็กครับล้อกับล้อแม็กเนี่ย บางว่าล้อติดรถเนี่ยมันดีกว่านะครับไอ้ล้อแม็กเนี่ยถ้ามันเป็นของดีๆมันก็ดีแต่ว่าของดีๆท่านซื้อเหรอครับชุดหนึ่งแม่งประมาณ100,000อ่ะนะ <laughs> ท่านซื้อเหรอครับถ้าท่านซื้อก็ดีครับแต่ถ้าเป็นไอ้ล้อแบบอะไรก็ไม่รู้แหละที่ ที่แบบมันราคามันไม่น่าใช่อ่ะนะ คือบางเคยไปโรงงานไอ้หล่อล้อเนี่ยแบบกองแกงนะตั้งแต่แบบกองแกงจนแบบดีๆนะแล้วบางมีเพื่อนเป็นเจ้าของ เป็นผู้ก่อตั้ง BBS ด้วยนะบางก็เคยไปดูเขาผลิตล้อนะมันคนละเรื่องกันนะครับไอ้ล้อดีกับล้อไม่ดีมันผลิตคนละแบบกันเลยวัสดุก็คนละเรื่องกัน ก็ถ้าได้มีท่านมีเงินซื้อล้อดีๆก็ใส่ล้อดีๆครับยางก็ยางดีๆนะ บางว่ายาง AT อ่ะเหมาะกับกระบะ PPV นะแต่ว่าถ้าท่านไม่ได้คิดว่ามันจะต้องไป เจอโคลนเจอดินลูกรังเจออะไรก็ยาง ST ธรรมดาเนี่ยแหละนะยางถนนธรรมดาเนี่ยพอละครับก็ไม่ต้องแต่งอะไรมากขนาดก็อย่าให้มันล้นออกมานะล้นออกมามันไม่สวยที่เขาจับเนี่ยบางใจบางก็คิดนะสงสัยเขามองว่ามันไม่สวยแหละเขาก็เลยจับนะถ้ามันล้นออกมามันไม่สวยหรอกถ้าเอามันพอดีพอดีนะ มันออกมาเนี่ยแถวบ้านมีอยู่คันหนึ่งโหล้นออกมาประมาณ6 นิ้วมั้งนะไม้โปอ่ะไม่เห็นสวยเลยนะ สวยเหรอไม่รู้นะบางว่าไม่สวยอ่ะ แล้วโดนตำรวจเรียกตลอดแหละนะครับ อย่างเงี้ยนะบางทีตำรวจขี่มอไซค์มาเนี่ยเขาก็โบกเรียกเลยเพราะล้อมันล้นออกมานะอย่าไปทำนะยิ่งเดินทางไกลเสียอารมณ์นะ แล้วเลยไปเถียงอะไรเขาได้ก็มันล้นออกมาจริงๆนะ ส่วนจะมีเต็นท์มีอะไรของท่านไหนเต็นท์หลังคาเต็นท์อะไรก็แล้วแต่ท่านนะแล้วติดให้มันดีๆ นะครับเอาประมาณนี้โอ้วันนี้พูดยาวเลยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ